สบายดีนะแม่บักละ ถูก่อน เมื่อกี้ซื้อในใดลูก ทูที่เมื่อกี้เห็นหยัง นั่งนั่งเบิ่งแม่ปั้นข้าวเมาบ่ นี่เด้ซะ น้องเด้งบ่นี่ เมื่อกี้บ่ได้สอบ่ ทูจาก่อน เออ นี่แหละ <laughs> สบายดีสวัสดีพี่น้องเด้อวัดสุผู้สู่คนพี่น้องสานาเบงกับห่างหายจากนากองไปกันล้นเติบพี่น้องเลยมาเพอเบอร์บานนี้อยู่กลางให้ให้ให้หน้าพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็คือมืองามย่ามดีพี่น้องก็คือตามหีดของประเพณีบ้านเฮากา เดือนสิบเอ็ดออกไม่สามค่ำพี่น้อง เฮาจะมาเอาข้าวเมา เอาข้าวเมาทุกๆปีเด้อพี่น้องเด้อข้าวเมาเนี่ยกา ก็หล่นติ
อยู่พอบ่ละฮะ
บอก
อ่าฮะ
ก็คือเฮาจะเอาไปเสี่ยนก็คือ ทุกๆคนต้องมาเกี่ยวเอาเขาในหน้าพี่น้อง เพื่อจะไปเฮ็ดข้าวเมาแล้วก็เอาไปโฮมกันหรือว่าเซียนข้าวเมาพี่น้อง มื้อนี้สานามก็มากับป่าเลยพี่น้องน่ะ
สบายดี
<laughs> มาเกี่ยวข้าวเมามีแต่พวกจักพี่น้องบ่ฮู้ว่าเมื่อละยาสิหายหรือว่าสิแนวใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสนามเองก็บ่เคยเอาข้าวเมาพี่น้องบ่ฮู้ว่า จักสิอ่อนโพดแก่โพดก็บ่ฮู้หั่นน่ะ
บ่แก้นี่
เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งนี่สนามกำลังแก่ได้น้อยนึงหั่นเด้
ได้เลือกเอาแล้ว
นี่ก็ คือการเกาะข้าวเมาของเฮาพี่น้องแปลว่าเฮาต้องเลือกเอาเลยพี่น้องเอ้ยถ้ามันแก่โพดก็บ่ได้เพราะว่า มันสิบ่แม่นข้าวเมาพี่น้อง ถ้าอ่อนโพดก็เป็นขี้แมวก็บ่เป็นข้าวเมาอีกคือเก่า เฮาก็ต้องมีวิธีเกี่ยวนะ เล็กหน่อยให้น้ำยัวยุบมื้อนี้สาน้ำครับซาเด้งมา เออเฮาต้องแกะเบิ่งก่อนเนาะ
ว่ามันพอหรือบ่พอเนี่ย กำหนึ่งแล้ว
เฮาสิเอาไปเสี่ยนแล้วก็เพื่อจะ กินเฮ็ดกินพร้อมหั่นแหละพี่น้องเอ้ยปีละเทื่อ ถ้ามันแก่วิทย์นี่เฮาก็จะเอาบ่ได้ได้ แบบอีกออกพรรษาแล้วน่าจะได้เกี่ยวบ่จักพี่น้อง เขาเฮาก็ถือว่างามพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะปีนี้ก็ธรรมดาบ่ขี้ได้แล้วก็บ่งามเบิ่งแน่พี่น้องบรรยากาศ ตามธงไฮ่ธงหน้าพี่น้องเอ้ยนี่ สาน้ำเองกะ บ่อยากลุยน้ำปานใดพี่น้องเพราะมันยานมีปิงสนามก็คนยานหั้นนะพี่น้อง มากับป่าสองคน บุกน้ำลุยไฟมาทางกับเปื้อนเปื้อนคันสิเอารถ ธรรมดามามันก็ยากพี่น้อง ครับรถบกแข็งปานใด ก็เลยไปเอาซาเร่งพี่น้องเลยฮะ
พอดีนะพอดีมากเลย
อืม เบิ่งก็ห่วงมันกงหมดแหละฮะ
มันก้มหมดแล้วเฮ้ย
เออตัวมันกลมลงฮะนะพี่น้องเฮาต้องเฮาต้องเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยแบบว่า ถ้าห่วงมันกลมลงแบบนี้นะ ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันสีมันยังบ่ทันโกงคักพี่น้องต้องเอามันโกงสิคักๆนี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ถือว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ตามในข่าวในข่าวเพิ่นว่า สิมีฝนหาวันที่ยี่สิบหกพุ่นพี่น้อง นี่บรรยากาศก็ได้ เขาก็ออกเบิดคู่ให้คู่ขั้นแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ไก่สิหอนรัดรูเกียวเขาแล้ว นี่พี่น้อง เฮาสิเอาจักมัดจักมัดแล้วรอเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวสนามสิเกาะซอยป่าก่อน กล่องก็อาจสิบ่แจ้งปานใดเด้อพี่น้องเด้อ
พอดีละซ้ำเนาะ เนาะอันนั้น
โอเคบัดนี้พี่น้องเฮาก็เอาซาเล้งมาใส่ไปที่เรียบร้อย เพราะถ้าเฮาบ่ขับซาเล้งมานี่บ่รอดพี่น้องเลย ทางเปื้อนหลาย เฮาก็สิค้นใช้ซาเล้งเมื่อเตรียม ซ่อมซ่อมแล้วก็ปั้นขูดเอาในมันพี่น้องอัน เม็ดมัน ทางก็เปื้อนหลายพี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาหน่อยๆ ก็ไปก็มาจนสิเต็มรถบาดนี้ ฮู้
ลองเบิ่งตัวนี้
คือคักอยู่เนาะ
คักเลย
คักอยู่ได้อโตบิดหมุนนี่ก็ได้
อันนี้นะ เอาปลาคอนเอานะเข้านี่นะ
เข้าตัวนี้บ่
เอาหน้าปลาคอนได้ตัวนี้
ผู้ที่เคิงซาเด้งว่ะ
ไปบ้านนี้ เตรียมตัว
เตรียมตัวเดินทางบ้านนี่พี่น้องเด้อ คนขับซาเล้งก็คือสาวน้ำพี่น้องอ่ะปะทายนะ เตรียมตัวเดินทางบ้านนี้พี่น้องเอ้ย สาวน้ำที่เป็นผู้ขับก็ได้จักสิหลอดบ่หลอดเด้อบ้านนี้ เดิน
อ่า <laughs> รถก็รุ่นบักอุ่นให้ดิ ไอหันงะกันไดก่อนนะ บรรยากาศ ทงให้ทงหน้าพี่น้อง
รถก็ได้สิหอนอยู่บ่เหือนก็ได้ อ่า โอเค
แจ้ง
พี่น้อง
มา
นี่ฮะก็ ค้นขาวเหมาเต็มซาเร่ง เดี๋ยวเฮาสิเตรียมตัวเดินทางมานี่พี่น้อง ทางก็ได้ค่อนข้างที่สิลำบากในเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮาเบิ่งตอนหอนบ้านกันเนาะ สบายดีนะแม่บักละ ถูก่อน เมื่อกี้ซื้อในใดลูก ทุกที่เมื่อกี้เห็นหยัง นั่งนั่งเบิ่งแม่ปั้นข้าวเหมาบ่ นี่เด้ซะ น้องเด้งบ่นี่ เมื่อกี้บ่ได้สอบ่ ทูจาก่อน เออนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮามาหอนเฮือนล่ะ เฮากาซ่อมข้าวเหมาไปที่เรียบร้อยตอนนี้ก็ถือว่า หอนเวลาปั่นพี่น้องเฮาจะบ่ใส่บ่วงเฮาเอาหลิวรถพี่น้อง เอาหลิวรถปั่นนี่ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งไหม เฮาสิเอาใส่ เอาหลิวรถปั่นเอาพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาสิไปขูดเทื่อละเม็ดสองเม็ดน่ะมันบ่ง่าย นี่วิธีเฮ็ดข้าวเม่าก็ถือว่าหลายขั้นตอนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยมันเกี่ยว ขั้นตอนที่สองเนี่ยเฮามาซ่อมเอาใบมันออก ขั้นตอนที่สามเรามาปั้นบาดนี้พี่น้อง ขั้นตอนที่สี่นี่ไปขั่วได้บาดนี้ ขั้นตอนที่ห้านี่เอาไปปั่น
เด้งนะแม่นิด
นี่แหละพี่น้องเอ้ย วิธีเฮ็ดข้าวเม่าก็ถือว่าบ่ได้ง่ายแล้วก็บ่ได้ยากอีกพี่น้อง เฮ็ดประมาณนี้เด้อ
อย่ามอนแม่กำเล็กไว้อยู่หั่นรถนะ
เร่งให้มันเสมอนะ
มาเอง
นี่แหละพี่น้อง เออ <laughs> คนเร่งรถก็ได้
เด้งไม่เป็นอันเครื่องเลยแม่จะเด้งมันเป็นบาทบาทแม่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ประมาณนี้พี่น้องครึมๆฟ้าครึมฝนนี่ก็จะเป็นลูกชายสาวน้ำเด้อพี่น้องนะเพิ่นมานั่งเบิ่ง เพิ่นมานั่งเบิ่งแม่เฮ็ดเนาะพี่น้อง นี่ข้าวที่เฮาซ้อมป้าไว้กะ หลายๆเติบพี่น้องเฮาสิเอาใบมันออกไปที่เรียบร้อยเนี่ยก็สิได้ประมาณนี้เด้อพี่น้อง นี่ เฮาก็สิมาทำการปั่นเนาะล่ะ ดูที่เอ้ย บักบักกี้ซื้อแนวใด เมื่อกี้จักปีแล้ว สี่แล้วกินข้าวแล้วลูก กินข้าวกับหยัง ฮะ เมื่อกี้กินปูแล้ว เมื่อกี้เบิ่งป่าขูดข้าวเมาบ่ลูก เออ สะเบาะอย่าออกเด้อลูกเด้อ นี่ลูกชายสาวน้ำพี่น้อง ลูกชายสาวน้ำซื้อน้องทุที่ ไก่สิสี่ปีแล้วลูกชายหลาแม่อุ้ยนี่ อย่าลงไปได้เด้งเอ้ยอย่าลงไปเด้อแขกจับเด้อมันนะอุ้ย นี่สิเป็นน้องเพิ่นพี่น้องน่ะ นี่เพิ่นนั่ง นี่สิเป็นไอวิวเพิ่นพี่น้องมาตะลิน นี่ก็กระทำการปั่นข้าวเมาอยู่พี่น้องเลี้ยวก็หลายขั้นตอนอยู่เลยพี่น้องเอ้ย หลายขั้นตอนมันบ่ได้ง่าย ฮะ โดยแหละไปปั่นเฮือนยาดาได้ กีสิไปแน่ เด้งเด้งทูจ้านะเด้งทูจ้าก่อน ทูจ้าดู ทูจ้าได้ไหมเห็นได้ได้ทูจ้านะ ทูจ้าดูเด้ง สอนน้องทูหน่อยลูก ทูจ้าหน่อย เออทูจ้านะว่าเออแบบนั้นเราอะ สันสัน สันผู้ใหญ่เพิ่นบ่แพงแล้วเนาะลูกเมื่อกี้เล็ทูเป็นบ่ เออสวัสดีครับ โดยคัดเมื่อกี้ทูเป็นผู้ใหญ่กับแพง กับบ่มีคนแพง น้องเด้งยังน้อยเฮ้ย อ้า ตกแล้วฮะตกแล้วฮะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่ากำลังปั่นอยู่เด้อนี่พี่น้องเนาะนี่ กำลังปั่นข้าวเมาอยู่ เฮ็ดข้าวเมานี่ต้องใช้เวลาเลยพี่น้องเอ้ยประมาณ หมดมื้อ เอาแต่เช้านี่ซ้ำเฮาคั่วสุกอีกกะ จนค่ำ พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็พากันเอาหมดบ้านหมดเมืองหั้นนะมันมีแต่เฮาเอาได้เพราะว่าเพิ่นสิเอาไปโฮมกันอยู่วัด ปีละเทื่อเพิ่นจะเอานะพี่น้องปีละเทื่อ แบบว่าเอาลงไปโฮมอยู่วัดแล้วก็เพิ่นเอิ้นว่าเซียนเซียนข้าว ผู้ใดมีข้าวพอเหมาก็เอาถ้าผู้ใดบ่มีก็ซื้อเอาจังซี้นะพี่น้อง นี่จะเป็นลูกชายเพิ่นยืนคอยเบิ่ง นี่จะป้าเพิ่นเป็นผู้ปั่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสนามสิไปซอยเพิ่นก่อน โอ้ยคนซอยก็ได้กระโดดเด้ เมื่อกี้อย่าเป็นอย่าไปไก่ป่าเลยเด้อลูกเด้อเจ้าหน่อย หลิวรถมันอันนั้นมันฝงใส่ตาได้อค่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตสาน้ำแต่ละมื้อก็บ่ได้เฮ็ดหยัง เพราะว่า สาน้ำเองก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงหลายมื้อแหละเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็อย่าลืมกันเด้อเขามาให้กำลังใจสาน้ำเด้อพี่น้อง แต่ละมื้อก็อยู่แต่กับลูกชายนี่แหละพี่น้องมาอยู่เฮือนยาเพราะปู่บ่ค่อยสบาย พาลูกชายมาอยู่เฮือนยาทุกที่เอ้ย
ยังไง
อย่าพาน้องโหลดเด้อลูกเด้อมันสิตกเด้อ
น้องดันสิยังน้อย
เอ้ยยังหน่อยอยู่ในโหลดได้ นี่พี่น้องสาน้ำกับลูกชาย <laughs> ทุจาในเด้อทุจาใน
นั่นน่ะไอ้ดิวน่ะ
ทุจาก่อน
จ้า
สบาย
ไม่ใช่อะไรเลย
สบายลูกบักบักบักกี้นา แพงไผ แพงไผ
อยากไป ไม่น่าให้เรา
หน้าดำบ่ลูกโอ้ใส่น้องเด้งเด้ซะ น้องเด้งเด้ <laughs> น่ะ โอเคจังไดกะอายุดีๆอยู่ดีลูกยืนดีๆมันสิตกนะยืนยืน
น้องด้านนี้สิได้
กะโอเคเด้อพี่น้องค่ะเด้ <laughs> นี่นี่เดี๋ยวเฮามานั่งคอยเบิ่งป่าเฮ็ดเวียกตะกี้ หน้าป่าเฮ็ดเวียกอยู่เนาะกะโอเคเด้อนั่นแม่เด้อ
กะโอเคเด้อ
ฝากฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแม่น้ำแน่น่ะ
ตาม
กดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อน่ะ
ติดตามได้ดีให้ดีเด้อ
สบายดีน่ะสบายดีก่อนเมื่อกี้น่ะสบายดีก่อนเห็นอะไร
ดี
โอ้ยจะได้ก็จะลืมขอให้กำลังใจสาวน้ำได้เด้อพี่น้องกับลูกชาย
ดาดาดา พี่น้องดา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 
จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนสบายดีลูกยกมือสบายดีนะ สบายดี